เอ้ามาในคอยน่ชาวนาชามีคอยจะได้ชดน้ำมูนี่นะม่ไยังดอไม่ได้ชอเอ้าคลิปนี้ชาวมีนำถึงที่บุกบุกถึงที่พี่น้องเลยมาเยือนดิมาเือดิมาหดาโอคือมาอ คือต้นม่ข้างน้่นท้อกาแยนีจ้กตาบอกว่า้ทางไปน้าอันบาโอ้ยสมาช่างม่นดีี่อยกาแฟนมกาแฟน้าค่อยสีมัดชยชเรอว่าเผาอยากไปคุดกบหัวนโอ้กล้องคอยกล้องคอยโอ้เฮน้อ เห็นยบ่าีิน้องเลยโอ้ยโอ้ยิน้องเลยเนาะอยตาตาตาลุมพัดกองกรลุ่มกระกองกะเจียวก็มั่ง สบายดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อกับสบายดีสวัสดีเอฟซีเบิร์ตสุขูสูค่คนพี่น้องเนาะโดยนะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีเนาะทั้งฝั่งเราฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องเลยพบพ่อ,พอกับบอจิตคือเกนะ่าเนาะเมื่อนี้พี่น้องเนาะทางบอจิตเองคือว่าเนี่ยมาแต่งานเข้าเลนมากพี่น้องเลย พาเรนมามัดเข่าคนเข่าน้ำพอน้ำแม่นี่แหละกะพอดีทั้งสามีนาเนาะแต่อยู่น้าเด็กกะซื้อน้ำเย็นๆมันมาผักมาต้อนอ่าโอ้มันอีคือี่ได้คนเขาน้ำยู่พี่น้องเอ้ยมนี่ก็ได้คนเขานน้ำเนาะหล่ไล่เห็นบิดพี่น้องเอ้เท่านี้เบิดเข่าเนี่ จะได้คนเข่าแล้วมาหนีเนาะจะได้คนเขา่าคนนั่มแล้วพี่น้องมาหนีเล้กก็มีสาวมีพี่น้องเนาะพิ่นมาอย่างเด้อัน,นีเนาะจุดประสงค์หลักๆนีเนาะพิ่นมาอ่าซอยมัดเข่าแล้ววังหนึ่งก็ได้เห็นแล้ว <c oughs> พี่น้องเลย <c oughs> โอ้พ่อผู้สาวสองคนมัดเข่าวันนี้เนาะ พอ่อผู้สาวสองคนมัดเข่าแล้วบาดน,นี้พอ่อผู้สาวแล้วบาดน,นี้พอ่อผู้สาวแล้วเป็นไช่หัวเมื่อยบอ่เดียเด๋ยดีๆไปก่อนแฉเนาะเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวจังคุยกันพี่น้องเดยเดี๋ยวจังมาพากันมานั่งป้าโตมีแต่คนมัดเข่าเก่งๆอย่างนี่ฮะไรพอนอะไรดิ สบายดีนี่เนาะเอ้าสบายดีกันเพื่นทัางนั้นสบายดีสามีเพื่นเอาปันกันกินปันกันกินฮ้บกินกันบ่มัดนี่กอนบ่เอาให้กบนะคุณแล้วอยู่เทียงคุเนาะเ่าเลยเครอนกมวะาอเอเยว่ายาเดยนะไช่เลยอ่ไปห ชัไหมได้จ็ดตัวแล้วมั้นี่รวมกันกับองชามหน้านะสิบสามตัวเนาะเป่สิบสามตัวสองคนนี่ได้โบยบ่โบยขนาดต่เท่านเยังโมเห็นยังมเห็นปลาฮนดูคอนเต่าเนาะน้องมินี่เิ่นโมไห้วอ้ยเนาะ นั่นแหละพี่น้องตอนนี้ก็เว,เวลาเวลา3โมงครึ่ง,งพี่น้องเนาะไม่สามบอแะโอ้ไปคุดทางไหนมือเว้นนี่ทางสามีนะคุดถคุดไนนาผ้าสามีคุดมว่วคือเอาอีกโอ้ัไม่ได้ค่า้าะเำสิบอยวไนดินะ่บงเลยใน,งงนองาี้อ่าโน,นทยคีปอีกคือจะคว่ำเธอหร ฮะเ้องมันจะควนี่เอ้าวันนี้มันจะความขื่นกูเกาเออเอากินได้ไหมพากันกินมาบอทันมาบทันมาหมัดซอยขุดกบเลยยังเวลาปยังเลาปะได้๋ยพากันลงมาผู้ทั้งแม่ทั้งเพอ

พ่อเป็นเป็นเขา่าพี่น้องเนาะเขา่าอันนี้แหละเดียวคือว่าอะไสิผ้ากันน,นาขนพี่น้องเนาะสิผ้ากันขนแต่ว่าคือว่าเนี่ยสามีหน้ากับสามีคนไปหาขุดเนะะาะาหขุดกบคนว่าได้ได้ไดกบอันนั้นเนาะมาเยือนดิ เกนยวมาดีโอ้คือมาะไรเ้าคืออันือัคือต้นมงน่ไหว่งันืดกบตาอะไมาอดทางีจดกบตาบอกว่าเดว่าทางไปนะอันบกโอเลยามขานางน้กาแฟนมกาแฟนมบ้า่อยสิมัดาครใช่เน้อว่าเผาอยากไปคุดกบหอ ดูิงด้แล้วเา่น้องน่าเฟินพากันมาหาคุดกบแหละขนาดนาหญ่เายังเวแล้วเายังมาเนาะตั้งใจทีนี่มปย้มือวันนี่มา้วนี้มาซอยทำเง้ยวก้อน่มื่อนึงนีอื่นนงปทาในยห เนยัง oh. ม oh, er. oh, oh, ืออยู <t> er> oh. uh ่เ uh. จ <c ười> oh. <c ười> oh. mm ้า hmm. ค uh ุกบเลยเนี hmm. ่ยไม่ม่นะดเร็วโอ้ก้องคอยก้องคอยโอ้โหฮนองเห็นยั่บ่าฮินองเอ้ยโอ้ยโอฮินองเอยเนาะอยตายยยออ กล้องกระลุกกกล้องกะเจ้าชิวมันก็มั่ไปเสร็ไปไปแล้วพี่ตองเ้ยหุ่นเนาะปวดได้คนนึงเนยมาเด้อลุงเมียไผัเด้อโอ้ยเนาะมัดก่อนพี่ตองเอ้ยมัดก่อนมัดอีกบ้านมัดก่อนเนาะเจ้าเนาะลมพักดมาเอาคนมา นั่งชี้นะถ้าพอเป็นมักไหมอืมพอเป็นมัดพี่น้องนะมันเบาเนาะเบาเบาดวงะจิตมัดเจ้าก็ยังชิ้ไปอยุบอ่ะไปอยู่ปวดอยู่ปวดอยุบอ่ะึ้นกุ๊บพี่น้องเอ้สัตว์อะไร าขวนกันมาปุ๊บโ๊บรวมผัดมันจนคิวเนาะเอาไปนะาไแล้วลไปแล้วแล้วเนา่วนตาดเที่ยวการนคนุ้

ไปดิเมย์บอกอ่ะกุบกูไปไทยบม่ใช่ในกรุบกูเลย

ดับมาเลยเนอไปหาเพื่อนกันเนาะไปหาทั้งสามีก่อนพี่องเลยเนาะไปีเลยคุัน่มีาวบาิพาบมพี่น้องเพิ่นอ่าไปหาชามีแล้ีได้หรือบอกพี่น้องเลยบอกกุ่มาเ่าเลยก็ได้สิบสี่ชิมหาโต้ได้สิบสามโตแล้ว ให้ก hey, ็ให้หน้าก็จะหวานเนาะเดี๋วคนคุปจก็จะคุดคือชิได้เนาะไหนบาหะบาก็จะยังบม่ค่อยได้มีคนคุดนะเ่เนาะ ักบ้าได้ไหมเห็นไหมคมแล้วฮู้นี่นะมันหลบมันขุดไปทถิงเลยแต่มันบูมีอ่ะมั่วปูเวงมองเห็นเลยอ่ะทมไม่โวนกันไหมคานาขุดขาดเลยดิเห็นไหมทมคืนกับตู้ฮูนี่ก็หลบใช่ปะ มึงด้วยงด้อสามีแน่สิลองคุดมึงเหนื่อยปะหูเลยไปจักเงยตเถอเพื่อจะได้กบเนาะเดชเอยเห็ดหูมัน์หลับไปจักจับนแพนเลคุดแพนหน้าพนเลคุดมาคุดเปนตัวในหูที่เห็นเมื่อเ้านี่เนาะแต่ว่ามันมีกบสานี่ จนหอบพี่น้องเพบไม่ขึ้นในคนก่อนคูคันนาเป็นไหมเฮ้ย<ห>นะมันเลิกเกินไปไห,นหาน้ำขานาเอาดีกว่าขนาดในคันนากันยังไม่ไมีปัญหาเลยแม่เมื่อเช้าเนี่ยได้น้ำคันนาดได้ก็เลยเห็นหูในคันนาอันนี้ก็เลยลงมาขุดเบิกปวดสิแม่โอ้ยจนหอบ <c oughs> เหนื่อย <c oughs> พี่น้องเพิ่ง <c oughs> จะกบแต่โตเห็นว่าขุดมันหมอนอันนี้กั <c oughs> มันเลิก บางบางโตกระตืออยู่บางโตก็เหลือขนาะเห็นไหมโอ้โหห้กันคุดอันนี้สองหูเนี่ยใบจะกระโตในคันนาตัวนั้นสองหูกำลังมัดสองเลยผมคืนพันไหมทมคืนตัวนี้เลยทมคันนาห้าคุดน้ำแห็งหน้าือเป็นตาได้กว่าคันนามี เน่ยคันให้หน้านะสิได้กว่าคันหน้าเลยชิได้กลัวนียวทุบๆๆทุบจนีแหละเพราะว่านี่ก็ความเติบแล้วเด้นี่ก็เป็นหมัดแล้วแล้วก็คนยังว่าเออปวดบอแล้วไปเป็นปูยู่ไก่คนต่ออันนี้สิเราพุดโกรแล้วนะตอนนี้ ความใจกับเมื่อเลยฮึคือกอบกอบเมนหรือเปล่าใช่เฮ้ยฮะเมนวอคือกอบกอบ,กอบสินะกระปูหรอโอ้ยมูมี่พี่เนาะจะมีจับกล้องให้ยสำสีบินหัวแลยเฮ้ยมูมี่จับ แต่แก็ยังที่หลอให้ใหญ่ให้่ไ้หะใหญ่พอมีอยู่แล้วนี่หลอกนำกันกลางไหรู้ปะทำคัญนโมทรงได้เบลอตัวนี้ได้จ้ะมีบลอเอ้ยตัวเปรอลองคูดตัวเปรอนนีกเอยเตรียมมาการเดียวสิ อุ้ยแต่ตั้งใจมาขุดแต่บบมีกบขุดเมือละนี่ขหเเห็นไากันปีหนึงจะตายวันนี้เยอ้ยยังเม่อกว่าเหนอกว่ามแตะกูดิลลุ้นนะลลุ้นนะคือกวักวักยลงว่าลงเลง พาถามมีกบดอมันสีมีน้ามันเปี่ยอยู่ไนนะปละปูป่ปูป่ะใส่ดินคือแหงแทะเวาไปหาอยู่กลางไหนนาปขุดตันี้ก่อนหนี่น่เป็นังไงแทะเฮ้ยลงบงลงบงเป็นอันโกนไปเลยเฮ้ยยังนั่งนึงนั่งหมอ้วนแกมีชิลล์กันนี่ล้ว โอหง่ายก็ได้พี่โซเดนได้บอลต้องคนอื่นด้วยเฮ้ยคนเห็นมาคือกันทุกค <c ười> นเห็นตัวดำบุกสี่โมงแล้วแต่บาบมันยังแดดเนาะพี่น้องใช้ใช้ก็ <c ười> <c ười> ยังหลบดใช่หรือเราไปเหาข้าเจ้าก้อย เอ๊ะเียนนั่นนี่น่ะมาดำนี่น่ะ้เจ้าก็มาขุดกันเนาะเมียนปากาแล้วพขาลดำไปหาขุดกริเกีเ่นองุ้นพีน้องีได้หรือเป่ดมือเศร้านี่เนาะขุดมวนอะไรมวเนาได้เอาได้เอาพี่น้องติได้สิบสามตัวติเมือเศร้านี่จนบวมัดเข่าใส่อว่าฮะกำบวมัดบางบ่านี่ได้ อันมัดลงบายนี่ก็วมัดชอเพิ่แล้วไปจึงซีฮะฟุดกบดูสีนะไม่ใช่เบิดนะองพี่เราบางแน่ถูกนาบางกว้างหนึ่งบาจากนาภายในยาเนะแม่นแต่นาเขาได้ละไม่เากบเพ้นทอะงนาเนบ่ิทุดเขาก็สุดแท่นอะเฮ้ยใช่ี่ตัวให้คุดบาจักแกนี่นะบ่อใดคือแจโตนะคือ Đi. càng hai tôi nắp ba. Do ở những người. không ở Mày là <lắm. cười> <Mười> là. Too hai côt chịu. Mày là. Mày là. Mày là. หาไปเรื่อยๆตัว,วหูมัน่ใหญ่ๆเป็นแผลแล้วมันสีได้เนาะนเดี๋ยวลองมือก่อนหูน้อยหูน้อยวะหูน้อยก่อนมันคืออันนี้ก่อนจ้ะหานี่นะพ่อหน,น่อยสามีน่นาหาคุดกับเพื่อชี้ได้โอ้ยแต่ว่าตะกี้นะลายได้ตะกี้นะแดี๋ยวพอมีคนคุดเหรอ กุดเอากุดเอากุดเอาได้เลยหน่อยขอนเขาบ่เห็นบ่อัดแรงดิบนะเนะแต่มเป็นกบ่าแต่ข่าวกบ้านะ่บล็กอะไรนะไม่เห็นอยู่ยู่ิ <laughs> chào màn cho binh nhau mùa mùa mà mùa màn mùa mà mà màn mùa màn mùa mùa màn mùa mùa mì mùa mì mùa mì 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 โอ้ยได้ปลาหลตันึงอยู่นี่เลยอยู่นี่ได้สามสีต่ตไว,<อ>วาไปหาแล,ล้วหาแล้วเหรอลัลลอองเแลบบยเพราะคยยังชีไปคุเขาอยู่ให้ชูเจ้าไปคุดมท้าอืมมันเป็นแบบว่าให้นี่นะช่วไปยังไงล,ล่ะ เผ่าคุบงน้ปก๊งยังหนึงอยู่เนาะนี่เขาเผ่าวะเป็นข่าหน้าวานนีน่เนาะใช้อยู่แถวนี้ไข้อคือบุคุดเนาะเดี๋ยวเดี๊ยบบุคคดหนึหน่งเนี่เห็นหูเห็นหูเห็นหูต้อง นันหักอยู่นี่ได้หลายตัวได้ทีเออเป๊ะเศรษคิจความเป็นจิตแบบบุหิตเนาะฮะหมอท่าเจ้าเฮ้ยดูนี่ดูวิเนาะมีเรื่องอะไอืมรอบเรงจิไปหาทางใดรอบเรง นี่หูบ่เอาพาขุดได้เนาะจะหน่อยมืออะไรเดี๋ยวคนเข่าเดี๋ยวไปจีตีคนเข่าเองเมนบน้องโหเจ้าเม่นจักนี่หูมีกบด้วยแต่เก่าแต่เก่าดิต่เก่าได้เมื่อยป่าวมาหนิเมื่อยยุหน่อยเมื่อนี่ยอมไม่เชียวม่เชียวรถมาเนาะมาเนาะตัวเมื่อเช้านี้เจอตัวอีกตัวเพิได้สองตัวไม่ไม่เชี่ยว Trời ơi lấy siết quá tối đao. Oh, để siết sắm tối đồng Men nói là nó. Qua bài Qua nó. năng đi đấy. No. cứ cửa cứ đi đấy. Nang đấy. <laughs> ừ. đi đấy. Nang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  đấy. เลยสะบักเลยไปนานิเอ้าพี่น้องเอ้ยเอ้าๆๆให้เพิ่นให้เพิ่นเกี่ยวเนาะให้เพิ่นน่ะน่ะขุด <gười> <laughs> oh, <laughs> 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 แบบว่าแบบจจานให้ส um, so ่องข่ในกุ้หินวาก็ไดฮะน้ส่องเฉไม่น้าอ้ายๆด้ดิอือ้ายๆได้พี่น้องเลยเนาะส่องชาเพิ่นตแยวเชแ่้วชวี่นนั่นแหละอืมอืมบกเขาก็เาก็เตาเกี่ยวอยู่เลยอืมมุนี้มุนี้นี้ โอ้ยตัวนี้ตัวนี้แม่นดีเฮ้ยแม่นบ่เมื่อเสียมไปเราเร็วประจิตสีถึนเอารถมาแกะเขาอเดี๋ยวรุ่นหูนี่ก่อนก็ได้ช่องแชมหูนี่นี่ตัวนี้กันเอาบ่ัวนี้่กูบ่เนี่อยู่เนาะ หอมเนาะหอมกลุ like. then then ่มกลุ่มอ่งพวชงรอบึงเราชมกันพีน้องเนาะว่าสิเป็นจังไมันนี่บ่ต้าพันไปทางไหนก็หุ่ยพี่เฮ้ยสาวมีสาวมีหน้ากนาะเนาะ เห็นบ uh. mm. er. hmm. oh. oh. uh. oh, ่อืมพี่มาเอาตัวนี้ก่อนไปคงคงช่วเจ้าหาบ่าเอากิจะนี่นี่มาเอาตัวนี้ก่อนี่เอาอเขียนอยู่เขียมอยู่บ่อนหนงพี่นบเขอยู่เียมพนั่นแม่นะแล้วเราได้จะไปกินน้ำเอาขุดอีกหูนี่ไปกินน้ำเดวจึงพากันบุกต่อ น uh, okay, okay. ี่เจ้าห้นี่โตอยู่บ่อืมอารถบ่โอเคโอเคได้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 เดี๋ยวเอารถมาเกี่ยเขาอืมรุ่นก่อนรุ่นก่อนแป๊บนึงเขาก็อยากรุ่นน้ำคือกัน

โอ้ยัง้อยก็ได้ให้ไปว่าข้นข้นช็อตดํานึงก้อเห็นไหาก็ไนอ้ก็หนาปีหนาเออได้แค่ถ่าโนกันเด้อเออดนนะเออไป่าปนตอดงล่างๆนะออเนาะ่วงอันทางหนาว่ะู่งหางมันเหยเนาะเออมีม่้ยบสนนี้ค่ะเจ้าอันว่าพูดอันปากาอพอพูดเอาได้กบอะไร เห็นนะชุดเลยโอ้ยเนาะมาไห้แล้วนี่ฮะเอาใหุ้เจ้าพากันหาคุดกบเด้อเองูนี่ล่ะเองูนี่ล่ะใส่หาลังเจ้าได้หูล่กับหูล่โอ้อันนี้เขาคืออันนั้นเนาะเขายี่เลยบ่บางทีขาเจ้าทำไมซื้อไม่เจ้านี่เขาก็ยังเอาในไม้เขาเปลี่ยน่ะเลยเอามาในค่อยนี่ชาวมีอันน่ะชาวมี ขออยได้ช mm, ็อตน้ำมูนี่นะเมนยังดอกไม่ได้ช็อตอ้าวฉันคลิปนี้สามีนำถึงที่บุกบุกถึงที่พี่น้องเลยบุกถิ่นบุกถ่นมาเสีิบุเคยมาจ้าคือมาเสนกนเสามีนาคือ่ารอมุกเขยเสียดิอุกังจัดบงรอคลิปามีนนะอเงยกเงยอยู่อ่เมนคนเพลินยยเสีิ ไ <c oughs> เนสนาะเบนเนาะวันน,น,นี้ส i a เพิ่นมากะระลังตีให้พีดอ่งเลียนี่กัน,นเป็นแค่นี้ตายเลยไปเรคอยเลยไปก็นอสบายดีสบายดีฮู้เนาะ่นอ,องเลยอือตรงไหูกับบุหินไนี่ได้บฉันใน่งของบุจิต คุณแล่เนาะเราเบื้องเราชมในช่วงของสามีนาคุณและเดียวบริจิตตองซีมาคน,ขาววาาน,นาเ,เนคนะน <c oughs> ข่าก็สีเข่าเน่นะพี่น้องเอกันบุกคนเข่าในหมวดชีไทยซีนะโล่เบืองทั้งสาวๆเป็นขุดกบเนาะนี่แหละขับดีขับแน่ดีเดี๋ยวสิไปคนเข่าคนหนำก่อนอ มีเละพี่ดองไปฮะมาคนเขา่าบ่คุณก็บีกแลหนึงก็ได้มาิินบ่อน่ยาขนบ่อคือทางการของบอพอนบ่ไหมเดี๋ยวเขาไปเอารถไทก่อนเด้อไปพี่ดองเนาะเอฟซี ่ททุกานสำหรับคลิปนี้ทางผู้ชเองขอรับพี่น้องไปก่อนเอฟซีทุกคนอยู่ดีไม่เฮงขอกล่าวคข้ามาสบายดีสบายดีพี่น้องเลย